การหารากที่สามโดยการแยกตัวประกอบ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับ ในคาบนี้เพื่อนๆจะได้รู้จักกับวิธีหารากที่สามโดยวิธีแยกตัวประกอบครับ และก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน มาทบทวนเนื้อหาครั้งที่แล้วกับพี่อพอลโลกันก่อนนะครับ น้องๆครับ การหารากที่สามโดยการเปิดตารางไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่ดูที่ค่า n แล้วไปดูที่ค่ารากที่สามของ n ดังนี้แล้วน้องๆก็จะได้ค่ารากที่สามของจำนวนที่ต้องการแล้วล่ะครับ เพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าจำนวนเต็ม a สามารถหารากที่สามของ a ได้ โดยการแยกตัวประกอบ ซึ่งมีวิธีคล้ายกับการหารากที่สองโดยการแยกตัวประกอบครับ เอาล่ะครับ เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ ตัวอย่างที่หนึ่งจงหารากที่สามของหกสิบสี่ วิธีทำ เนื่องจากหกสิบสี่เท่ากับสองคูณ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 สอง จากนั้นทำการจับกลุ่มเพื่อให้ผลคูณของตัวประกอบเท่ากันทั้งสามกลุ่ม ทำการจัดหมู่จะได้เท่ากับวงเล็บเปิดสองคูณสองวงเล็บปิด คูณวงเล็บเปิดสองคูณสองวงเล็บปิด คูณวงเล็บเปิดสองคูณสองวงเล็บปิด เท่ากับสี่คูณสี่คูณสี่ หรือเท่ากับสี่ยกกำลังสาม ดังนั้นรากที่สามของหกสิบสี่คือสี่หรืออาจเขียนในรูปสัญลักษณ์ได้เป็นรากที่สามของหกสิบสี่เท่ากับสี่ จงหารากที่สามของลบสองร้อยสิบหก วิธีทำ เนื่องจากลบสองร้อยสิบหกเท่ากับลบหกคูณลบหกคูณลบหก หรือเท่ากับลบหกยกกำลังสามดังนั้นรากที่สามของลบสองร้อยสิบหกคือลบหก หรืออาจเขียนในรูปสัญลักษณ์ได้เป็นรากที่สามของลบสองร้อยสิบหกเท่ากับลบหก ตัวอย่างที่สามจงหารากที่สามของเศษสามร้อยสี่สิบสามส่วน สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า วิธีทำ เนื่องจากรากที่สามของเศษสามร้อยสี่สิบสามส่วน สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เท่ากับรากที่สามของเศษเจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ด ส่วนสามคูณสามคูณสามคูณห้าคูณห้าคูณห้า จากนั้นทำการจับกลุ่มเพื่อให้ผลคูณของตัวประกอบเท่ากันทั้งสามกลุ่ม ทำการจัดกลุ่มเท่ากับ รากที่สามของเศษเจ็ดส่วนสิบห้าคูณเศษเจ็ดส่วนสิบห้าคูณเศษเจ็ดส่วนสิบห้า จะได้รากที่สามของเศษสามร้อยสี่สิบสามส่วน สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เท่ากับรากที่สามของเศษเจ็ดส่วนสิบห้าทั้งหมดยกกำลังสาม เนื่องจากรากที่สามของ a ยกกำลังสามเท่ากับ a รากที่สามของเศษเจ็ดส่วนสิบห้าทั้งหมดยกกำลังสามจึงเท่ากับเศษเจ็ดส่วนสิบห้า เพราะฉะนั้นรากที่สามของเศษสามร้อยสี่สิบสามส่วน สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เท่ากับเศษเจ็ดส่วนสิบห้า จงหารากที่สามของ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วิธีทำ เนื่องจากรากที่สามของ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เท่ากับรากที่สามของ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือเท่ากับรากที่สามของ ศูนย์จุดหนึ่ง ยกกำลังสาม เนื่องจากรากที่สามของ a ยกกำลังสามเท่ากับ a รากที่สามของ ศูนย์จุดหนึ่ง ยกกำลังสามจึงเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นรากที่สามของ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ตัวอย่างที่ห้า จงหารากที่สามของ x ยกกำลังสาม y ยกกำลังสาม วิธีทำ เนื่องจาก x ยกกำลังสาม y ยกกำลังสาม เท่ากับ x คูณ x คูณ x คูณ y คูณ y คูณ y จึงทำการจับกลุ่มเพื่อให้ผลคูณของตัวประกอบเท่ากันทั้งสามกลุ่ม จะได้ x ยกกำลังสาม y ยกกำลังสามเท่ากับ x คูณ y คูณ x คูณ y คูณ x คูณ y หรือเท่ากับ x คูณ y ทั้งหมดยกกำลังสาม ดังนั้นรากที่สามของ x ยกกำลังสาม y ยกกำลังสามเท่ากับ x y ครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาของการสรุปเนื้อหา โดยพี่อพอลโลแล้วครับ น้องๆครับ การหารากที่สามโดยวิธีแยกตัวประกอบนั้น คล้ายกับการหารากที่สองโดยวิธีแยกตัวประกอบครับ ซึ่งเริ่มจากการหาตัวประกอบของจำนวน แล้วทำการจับกลุ่มเพื่อให้ตัวประกอบของผลคูณเท่ากันทั้งสามกลุ่ม แล้วหาคำตอบครับ เอาล่ะครับ ได้เวลาทำแบบฝึกหัด ทดสอบความรู้แล้วครับ จงเลือกคำตอบต่อไปนี้ให้ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ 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 ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
เพื่อนๆครับ วันนี้เวลาของคาบเรียนคณิตศาสตร์ก็ได้หมดลงแล้ว เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ